สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนครับผมพบพ้อกับทีมงานบ่าวกระโดนครับพี่น้องครับ พบพ้อในคลิปนี้ครับพี่น้องก็เป็นวันจันทร์ที่ 12 กรกฎาคม 2564 ครับ กสิพาพี่น้องเขาไปตามต่อตามลุ้นกันต่อสำหรับแนวทางของตัวเลขเนาะครับเนาะแนวทางของหวยลาวครับพี่น้อง ก่อนอื่นก็ ขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆด้วยครับเด้อสำหรับแนวทางของทีมงานบ่าวกระโดนเนาะครับเนาะก็หลายงวดแล้วครับ ก็เป็นเฉียดๆเป็นซุยๆเนาะครับพี่น้องเนาะก็ขอโทษขออภัยครับก็ไปตามลุ้นกันต่อเลยครับ สำหรับงวดวันที่ 12 นี่เนาะครับเนาะ ตัวเลขที่ทีมงานบ่าวกระโดนเสียวให้พี่น้องเบิ่งนี่ก็มี 7 มี 1 มี 8 มี2เด้อครับเด้อเป็นเลข4ตัวครับพี่น้อง จับคู่ให้พี่น้องออกมาก็จะมี 71 ครับ 72 78 12 17 18 81 82กับ87ครับพี่น้องครับ เน้นสุดก็จะเป็นเลข1เด้อครับเด้อแถวกลางครับก็จะมี 12 17 18 เด่นเด่นเน้นๆ3ชุด3คู่อยู่นำกันครับพี่น้องครับ ก็เน้น1ระวังเลขเบิ้ลในเด้อพี่น้องเด้อ ก็สิระวัง 1177 กับ 88 ครับ ก็ขอให้พี่น้องทุกท่านทุกคนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อพี่น้องเด้อ ทุกตัวเลขที่ทีมงานบ่าวกระโดนเอามาให้พี่น้องเบิ่งนี้ ก็ได้จากการคำนวณครับผิดพลาดจังใดทีมงานบ่าวกระโดนก็ขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆ ก็หวังว่าพี่น้องทุกท่านทุกคนที่เข้ามาเบิ่งคลิปของทีมงานบ่าวกระโดนในคลิปนี้เนาะครับเนาะ ขอให้พี่น้องทุกท่านทุกคนโชคดีครับให้โชคให้หมานนำกันทุกท่านทุกคน สำหรับคลิปนี้ทีมงานบ่าวกระโดนลาไปก่อนครับพี่น้องครับ ขอให้พี่น้องทุกท่านทุกคนอยู่ดีมีแห้งเด้อรักษาสุขภาพกันนำ พบกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ